สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม BeamNG Driver นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่เขาหรือว่าเป็นเกมรถที่สมจริงที่สุดในSteam มั้งไม่รู้ในโลกเลยก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาทดสอบ Gravity กันนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มีแค่รถคันนี้คันเดียวนะ ผมมีหลายรถเลย เดี๋ยวผมว่าทดลองกับรถปิกอัพ เย้ดูฟิสิกส์นะ ดูสิดูยาง ดูยางแล้วดูโช้คมันสิ ไปดูการขยับเขยื้อนของเขา สุดยอดไม่สุดยอดอ่ะ นี่ และไม่ได้มีแค่อันนี้อันเดียวนะครับ เดี๋ยวผมไปทดลองกับ map อื่นให้ด้วย มันไม่ได้เล่นแค่คนเดียวนะครับผม มันสามารถเล่นกับบอทหรือว่าเล่นออนไลน์ก็ได้นะครับผม แต่ออนไลน์คนอาจจะโดนเกรียนเยอะนิดนึงนะครับผม โอเค วิธีเสกบอลนั่นก็คือกด Ctrl Shift แล้วก็ตัว T นะครับผม มันก็จะค้างนิดนึง ไม่รู้ว่าคอมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะค้างหรือเปล่านะครับผม เพราะว่า คอมผมก็ไม่ได้แรงไงสเปคผมก็การ์ดจอ RX 6600 CPU เป็น i5 72 Memory ก็ 16 Hard Disk ประมาณ 500 หมดไปประมาณ 27,000 ก็ถือว่าใช้ได้นะประมาณเนี้ย เนี่ยมันก็จะมีบอทแบบนี้นะครับแล้วคุณก็สามารถชนบอทได้ด้วยนะ ซึ่งผมมีรถกระบะให้นะครับ เป็นช่องของบีไบนะครับ ผมติดตามด้วยนะครับ นี่เป็นมอด GTR ในพวกนี้นะครับผมจะมาเล่นไอ Isuzu D-Max แก๊สโซฮอฮะ แก๊สโซฮอรถปิกอัพใส่เบนซินเป็นไง เท่ไหมครับแล้วคันนี้มันต้องเกียร์ขับรถแบบนี้มันต้องเกียร์อันนั้นอ่ะเกียร์แล้วอัตโนมือน่ะเฮ้ยเฮ้ยเครื่องดับ เลี้ยวหมดไม่สนลูกใคร โอ้ยไฟแดงอีกแล้ว ไม่ไปเลี้ยวขวาผ่านตลอด มันก็จะมีบอร์ดจอดรถด้วยไงโอ้โหอย่างเท่อะ ไฟแดงอีกแล้ว เอ้ย เย้แล้วก็จะมาลองชนกันนะครับ หารถที่น่าชนก่อน อ้าว เครื่องดับ คันแดง โอ้ย เอ้ยทำไมสุดๆมันทนทานขนาดนี้เนี่ย ไปเราไป roleplay กันบ้างดีกว่าครับทุกคน ผมจะเอาอาร์ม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 เอาไหนดี เอาอันนี้ดีกว่าจะได้เข้ากับชาวบ้านชาวเมืองเขานิดนึง city บ้านเฮา city บ้านเฮา เนี่ย เออรถชน โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบ่าวขวางทางทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันไปขโมยทรัพย์สินมันหรือเปล่า เฮ้ย สวัสดีคือกล้องหน้ารถ โอ้ โอ้ ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้ว see you again next day บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว
บอกตัวเองว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่าน แม้ความจริงทรมาน